ไก่ชนส่งครับ
นักเรียนไทยนะครับเนี่ยนะครับ ทีมนักเรียนไทยนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับอย่างพี่โอนะครับ ดับเบิลคู่ประเทศไทยนะครับถ้วยพระราชทานนะครับ เอาแล้วครับตัวเตะนะครับตัวเตะทั้งสองฝ่ายก็ดีจีไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
สองทีมพร้อมครับเริ่ม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ ไก่ชนมีตำหนิได้ส่งก่อน ตัดยอดไปพี่โอเปิดปิ้นนิดนึงลากเข้าไป โอ
ไก่ชนได้แต้ม้
มาแล้วครับแต้มแรกไก่ชนมีตำหนิครับ ภาษาบ้านเราก็ไก่ตาบอดครับ แต่ยังตีได้ครับมันตีดี มันมีตำหนิที่ตาไม่เห็นหนึ่งข้างประมาณนี้
หนึ่ง ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ตัดไป พี่โอเปิดไม่ออกลากเล่นเองฮึม
ออก ไก่ชนได้แต้ม
โอ้เล่นไปเลยครับพี่โอครับ แจกดินแจกดอนไปเลยเนาะไอ้เนาะ
สอง ศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ ยังล็อกได้ครับแต้มนี้นะครับ เอา
ไก่ชนได้แต้ม
สามศูนย์ครับแจกแต้มง่ายๆครับ ฝั่งโพชัยครับ โอ้ มาแล้วครับไก่ชนมีตำหนิครับ
สามศูนย์
สามต่อศูนย์เจ้านัดว่าไง ตัดโยงไปหนึ่งสอง ซันแบ็กมาเลยเอาแล้วครับ
โพชัยได้แต้ม หนึ่งสาม
หนึ่งต่อสาม ตัดมา นัดยกดำมะขามดำมะขาม
ไก่ชนได้แต้ม สี่หนึ่ง
นัด เปิดวินนิดนึงออกมาโอ้
โพชัยได้แต้ม
ไม่รอดเหมือนกันแล้วครับมาแล้วครับลูกเตะลูกแรกครับ
สองสี่
ขอบคุณครับปาจ่อย
โพชัยได้แต้ม
โอ้ชัยได้แต้มแล้วครับเอาแล้วครับ สู้กันมันนะป๋าถึงรอบลึกๆแล้วเตะกันระเบิดเถิดเทิงเลย แต่รอที่ว่าอย่านะย้ำพญายเพิ่งให้ไปตกเด้อจัดเจ็บจัดแล้วก่อนนะ
สามสี่
ให้มันเสร็จสิ้นภารกิจของงานวันนี้ก่อนนะครับหนองยุงพระรานชัย ดำมะขาม
ไก่ชนได้แต้ม
เตะดีจริงๆครับ
ห้าสาม
ห้าสาม หนึ่ง สอง ปาดโอ้โห เอกท่าขอนยางฉายเลยนะครับลูกนี้ เอกสารคามนะครับ
หก สาม
ตัดไปหนึ่งสองโอ้ เรียบร้อยครับลูกนี้
โพชัยได้แต้ม
เตะดีเหมือนกันแหละครับเตะดีเตะแรงเตะหนักครับ
สี่หก
สี่ต่อหกครับ ว่าไงเจ้าโอตัดมาดำเปิดยก ดำปาดโอ้โห
ไก่ชนได้แต้ม เจ็ดสี่
เจ็ดต่อสี่ครับ ตัดไปเปิดยกโอ้ โอ
โพชัยได้แต้ม
้หลบไม่ทันครับลูกนี้
นักกีฬาพร้อมครับ หก แปด
หกต่อแปด โอตัดมาเอกเปิดนัดยกดำปาด โอ้
ไก่ชนได้แต้ม
ปาดดีครับลูกนี้
โพชัยขอเวลานอกครับ
โพชัยก็มีการบาดเจ็บนะครับพี่โอครับ
กรณีบาดเจ็บได้ไม่เกินห้านาทีนะครับ สองทีมพร้อมครับ เก้า หก
เก้าต่อหก
ตะกร้อสำรองครับ
เอาละครับได้แต้มอีกแล้วครับ ไก่ชนมีตำหนิครับ
สิบ หก
สิบต่อหกครับ
ออก โพชัยได้แต้ม
โพชัยได้แต้มครับ
เจ็ด สิบ
เจ็ดสิบครับหนึ่ง สอง โอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ
โพชัยได้แต้ม แปดสิบ
แปดต่อสิบครับตัดมาเอกหนึ่ง โยกเข้าไป ดัมมะขาม
ไก่ชนได้แต้มนักกีฬาเส้นหลังเปลี่ยนแปลง
ไก่ชนมีตำหนิได้แต้มครับ จะดำก็เตะจนเหนื่อยแล้ว ตัวคุมสองตัวเนาะ
มันก็ได้แลกกันทุกทีมเลย
หืม
ผมจะให้มันคุมทุกทีมเลย
อืม อันนี้เหนื่อยแล้ว แต่ใครเจอ
เวลานี้ผมตาสว่างเลยนะ
คืออยากไม่ไหว
มันเป็นเวลาออกล่าออกอะไรเลย
พร้อมครับ
คือน้ำตาจะย้อยแล้วไม่ไหว
เวลานี้มันเข้าทางเลยนะมันเป็นเวลาออกล่าออกอะไร
คืออยากอ๋อเข้าทาง อ๋อเวลาออกล่า
สิบเอ็ด
คือเวลาเล่นเกมอ่ะ
แปด
<laughs> จนถึงเช้าเลยเช้านอนอ่ะ
โพชัยได้แต้ม เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดครับ ตัดไปจะนัดหนึ่ง นัดยกสอง ป๊าบ
ไก่ชนได้แต้ม
ป้อนป้อนตะกร้อได้ดีอยู่นะ ได้ยกขึ้นป้อง
โอ้เดี๋ยวมันจะเก็บ
มันเตะกว่าท่านผ่านจากหน่วยอยู่
บอบอเตะดีครับ ขึ้นแน่ครับเอาซื้อๆเอาไงซะ ขึ้นแน่ครับ ขึ้นไปเต็มคอได้ตับจังหมุน
สิบสอง
ไปตับจังหมุน
เก้า
ถ้าเทคตัวได้สูงเนาะมันว่าอาม เทคขึ้นไปร้อยถาแล้วก็เตะ
โพชัยได้แต้ม
<laughs> เนี่ยนักตะกร้อมีเจ็บแบบนี้นะเจ็บเส้นเอ็นหัวเข่าเจ็บโอ้หลายอย่าง
สิบสิบสอง
สิบสิบสองครับ สอง ดำมะขามเรียบร้อยครับ
ชนได้แต้ม
คันบ่ค่าโตหันเขาไปอีกเลย นี่มาเขาไปตัวหู้นั่นได้คนนี้ยังบุตรกอ
อืม ฟ้าผสมเข้าเข้าออกออกเนาะไม่รู้ว่าหมานไม่หมาน
สิบสามสิบ ไก่ชนได้แต้ม
งามเลยล่ะบัดนี้ไปทางไหนเอาผู้ใดเก็บขา
พร้อมครับ สิบสี่สิบเอ็ด
สิบสี่สิบเอ็ดครับ ปาดเสิร์ฟไหม
ไก่ชนได้แต้ม
โอ้เสิร์ฟดีจริงๆครับไก่ชนมีตำหนิครับเจ้านัดครับ ปั่นหัวเน็ตเลยครับตรงนี้ รีบๆนะครับสี่ทีม
สิบห้าสิบเอ็ด
สิบห้าสิบเอ็ดครับ ตัดมาหนึ่ง สอง ฮับ
ไก่ชนได้แต้ม
โอ้ไม่ข้ามครับ ลูกนี้ครับ
ทีมโพชัยขอเตะสองนะครับเนื่องจากนักกีฬาบาดเจ็บครับ
โพชัยคอเตะสองครับ
สองทีมพร้อมครับ สิบหกสิบเอ็ด
สิบหกสิบเอ็ดครับ
โพชัยได้แต้ม
นักกีฬาเก็บครับขอพักครับตอนนี้นะครับคือ ต้องเซฟนะครับ
นักกีฬาพร้อมครับ สิบหกสิบสอง
สิบหกสิบสองครับ เฮ้บโอ้โห
ไก่ชนได้แต้ม
เอาแล้วครับเจ้านัดเตะเลยครับไม่ใช้มือค้ำเหมือนกันแล้วครับ
สิบเจ็ดสิบสอง โพชัยได้แต้มครับ
โอ้ ดีครับ เอาแล้วครับ ตัวเตะจำเป็นแล้วครับคราวนี้นะครับโพชัย ก็ยังไม่ยอมไม่สู้ไม่ถอยนะครับ ถึงจะมีน้อย แต่ก็มากประสบการณ์นะครับ
ตะกร้อสำรองครับ ตะกร้อหายไปหมดแล้ว พร้อมครับ สิบสามสิบเจ็ด
สิบสามสิบเจ็ดครับตัดไปหนึ่งนัด สองเอก สารคาม
สิบแปดสิบสาม
สิบแปดสิบสามครับ โอ้จะเอาแต่หัวเน็ตเลย
โพชัยได้แต้ม
โอ้ นัดครับพัดเน็ตดีจริงๆครับ
สิบสี่สิบแปด
สิบสี่สิบแปดครับตัดไปนัดหนึ่ง นัดสอง เอกสารคาม
โพชัยได้แต้ม
เอาแล้วครับ
สิบห้าสิบแปด
สิบห้าสิบแปดโอ้
โพชัยได้แต้ม
เอาแล้วครับ สิบหกสิบแปดแล้วครับตอนนี้ครับ
หกสิบแปด ไก่ชนได้แต้ม
โอ้
สิบเก้าสิบหก
สิบเก้าสิบหกครับไก่ชนมีตำหนินำโพชัยอยู่ครับ เปิดครับโพชัยผู้เล่น ซันแบ็กมาเลย
ออก
โอ้โห
ไก่ชนได้แต้ม โพชัยแต้มเดียวเกมนะครับ
โพชัยแต้มเดียวเกมครับ
ยี่สิบสิบหก
ยี่สิบสิบหกครับ โอ้ลูกดีครับลูกนี้
ไก่ชนได้แต้ม
ไก่ชนมีตำหนิ
ยี่สิบเอ็ดเกม
นะครับ
ผลการแข่งขัน ทีมไก่ชนเอาชนะทีมโพชัยด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก นักกีฬาสัมผัสมือครับ
ทีมไก่ชนมีตำหนิชนะ โพชัย นะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก แต้มนะครับ